น้ำตามากกว่าน้ำในมหาสมุทรโยมคิดดูแล้วกัน ว่าแค่ภพมนุษย์อย่างเดียวที่รวมน้ำตาเนี่ยมันมากมายขนาดไหน ไม่ต้องนับภพชาติอื่นเลยมหาศาล นะสังสารวัฏเนี่ย ยาวไกลนับภพนับชาติไม่ไหวไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ นะ พวกเราทุกคนเคยเกิดเป็นเทวดามาแล้วตลอดกาลยาวนาน ไม่ต้องไปหวังไปเป็นเทวดาเพราะเราก็เป็นมาซ้ำแล้วซ้ำซากไม่รู้กี่แสนกี่ล้านรอบ นะอยากจะเป็นคนรวยโยมคอยไปนึกถึงอดีตเอาละกันว่าผู้เจ้าเคยตรัสว่าเราเคยรวยมาแล้วตลอดกาลยาวนาน นะ ไม่ต้องไปกังวลเลยว่าถ้าชาตินี้จนก็ไม่เป็นไรหรอกจนบ้างรวยมาแล้วรวยมามากแล้วนะอ่า สิ่งเหล่านี้ทำให้เรารู้ว่าสังสารวัฏเนี่ย น่าเบื่อ น่าที่จะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดที่จะปล่อยวาง พระองค์บอกเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วเพื่อ